กล้องอยู่ที่คุณแจงนะคะ มองกล้องแล้วโพสให้กล้องด้วยนะคะ และเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูเปิดให้ดูตอนเที่ยง เต้นด้วยเต้นด้วยเต้นไปด้วย เดินแบบนางแบบหน่อย อย่าเพิ่งให้ไปทีละคน อย่าลืมโพสให้กล้องด้วยนะคะโพสให้กล้องด้วย โบกมือได้นะคะโบกมือได้ ยิ้มให้กล้องด้วยนะคะยิ้มให้กล้องหน่อย จับมือได้แต่ไม่กระชากนะคะ พี่ slow หน่อยพี่ slow ไม่ต้องรีบนะคะ พี่เกดพี่เกด อย่าลืมโพสให้กล้องนะคะพี่ ส่งจูบก็ได้นะคะ โยกย้ายโยกย้าย เต้นหน่อยเต้นหน่อย ไม่เห็นมันเลยอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวเรา จะให้
แอคโคมาเต็มมาก
แอคโคมาแล้ว เดี๋ยวเราจะให้นะคะให้ The Mess ทั้งหลายเต้นโชว์บนเวทีหนึ่งเพลง แต่ว่า ข้างล่างสามารถเต้นแข่งกับบนเวทีได้เลยนะคะพร้อมหรือยังคะ เต้นอยู่ที่เดิมนะคะเต้นอยู่กับที่เดี๋ยวพี่ขึ้นมาข้างบนนะ
แอคโคเยอะมากคุณแจง เอ๊ะครูว่างี้ไหมครูแคท ครูแจ็คว่าเดี๋ยวเราเต้นแถวหน้าแล้วก็แถวหน้านั่งลงแล้วแถวหลังเต้นอะไรอย่างนี้ไหมเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าข้างหน้าฟังข้างหลังแต่ดูแววแล้วข้างหลังจะ step ดีกว่านะคะ
โอเคค่ะเราจะให้เกียรติข้างหน้าเต้นโชว์ก่อนเพราะ ร้อมหรือยังคะคนข้างหน้า
พร้อมไหมคะ
หนึ่
พร้อมไหมคะ
งสอง
โอเค อ้าวเอาแล้วฤาษีไปแล้วค่ะ ข้างหลังโยกเบาๆนะโยกเบาๆได้ เออ เออโชว์สเต็ปเลย ต้องมีความสามารถพิเศษนะคะ เออเบคอน
โอ้โหตอนนี้หน้ากอง อะไรเอ่ยที่ใส่ชุดพระมาเนี่ย
โชว์ใกล้ๆโชว์ใกล้ๆโชว์ใกล้ๆหน่อยไหม เออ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  เออเออ ตายแล้วฤาษีมาในผ้าเหลืองด้วยวันนี้ สายย่อของเรา เออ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  พอต่อไปแถวหลังพร้อมละเอางี้
แถวหน้านั่งลง
นั่งดีเลยเออนาเทข้างหลังเอาให้เต็มที่นะคะขยับมาข้างหน้าอีกขยับมา ขยับมาแถวหน้าขยับมาลูก เดี๋ยวสลับกันยุบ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 ลงลงเต้นเต้นอย่างนี้นะคะ ขยับขึ้นมาอีกลูก นางเงือกขยับขึ้นไปไหน
ข้างล่างข้างล่างอยากจะเต้นไหมคะ ถ้าข้างล่างอยากจะเต้นให้เต้นเต็มที่เลยลูกเต้นวันนี้วันเดียวแต่เต้นอยู่กับที่นะคะอย่าวิ่งขึ้นบนเวทีก็แล้วกันพร้อมหรือยังข้างหลัง พร้อมหรือยังคะลูก พร้อมแล้ว 1 2 3
พร้อมแล้ว The Mask แถวหลังขึ้นมาแถวเดียวกันให้หมดเลย
โอ้โหสายย่อก็มานะคะ
ไปอยู่ข้างๆนู้น เออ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  โอ้โห
โอ้โห วันทองกับตัวดี
เร็วๆละเอามันท้องหันมาดูได้นะลูกดูพี่เขาไว้
ปัจจุบันนะคะเปลี่ยนไปมากเลย โอ้บนเวทีก็ใช่ย่อยนะคะ
โอ้โอ้ไม่มีใครยอมใครเลย ไม่มีใครรู้จักเราหรอก เพราะเราอยู่ภายใต้หน้ากากนะคะ ไม่มีใครรู้เลยว่าเราเป็นใคร เต็มที่ไปเลยค่ะ น้องๆอยากเต้นด้วยไหมลูก เอาน้องๆอยากลุกลุกเลย ข้างหน้าลุกเลยค่ะ สายย่อไปโชว์ตัวข้างหน้าหน่อย ไปข้างหน้าเลย ตายแล้วเต้นฉันลืมหมดแล้ววันนี้เป็นตัวละครอะไร วันนี้ฤาษีตบะแตกนะคะ โอ้โห ลีลา รู้สึกป.5 ส่งเข้าประกวดหลายคนนะคะ อ่ะ พอก่อน
โอ้ จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่อยู่ด้านล่างอย่าเพิ่งขึ้นมา
นะคะ โอเค
คุณคือผู้โชคดีที่มีความสามารถโดดเด่นเป็นสง่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คุณถึงข้างล่างนะคะว่ามาจากห้องไหนเป็นใครอะไรแล้วให้คุณครู กรรมการข้างหลังนะคะทายซิว่าเขาคือใคร คนข้างบนนั่งลงได้ค่ะลูกนั่งลงเลย
เดี๋ยวเราจะเรียกมาทีละแถวดีไหมคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมากระชากหน้ากากของคุณว่าคุณเป็นใครกันแน่